มาดูน้องพารวยนะคะ วันนี้เล่นอยู่บ้านดีๆนะคะ ก็มีสาวๆ แวะมาเล่นด้วยนะคะ โตเป็นหนุ่มแล้ว ค่ะก็เป็นภาพน่ารักน่ารักจากน้องแมว น้องพารวย พระเอกประจำช่องของเราค่ะ สวัสดีค่ะ